สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มุกก็ขอรีวิวในปี 2567 ที่ผ่านมาก่อนนะคะมุกต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่มีความขยันมีความตั้งใจ แล้วก็ มีความมุ่งมั่นนะคะในการทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ด้วยความรักมาโดยตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานเอ่ยนะคะ การดูแลคนในครอบครัวเอ่ยนะคะ มุกเชื่อว่าการที่เราทำดีในทุกๆวัน คิดก่อนทำคิดก่อนพูดนะคะ ในทุกๆวันเราเกิดมาครั้งหนึ่งเราจะไม่เสียใจภายหลังนั่นเองนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราทำอะไรผิดไปก่อนแล้วอ่ะเราจะมาคิดย้อนหลังทำไมเราทำแบบนี้นะ มุกไม่อยากให้มีฟีลลิ่งแบบนี้เนาะ ดังนั้นในทุกวินาทีนะคะ หรือว่าทุกวันจะมีความตั้งใจเสมอ คิดก่อนทำคิดก่อนพูดเสมอ แล้วก็มีความตั้งใจนะคะ ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักแล้วก็จากใจจริงเสมอนั่นเองนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือต้องขอบคุณคนในครอบครัวนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ รวมถึงเพื่อนๆนะคะ ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่เคียงข้างมุกนะคะ แล้วก็คอย support มุกมาเสมอเลยนั่นเองนะคะ มีอะไรก็สามารถที่จะปรึกษากันได้ รู้สึกอบอุ่นใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ และที่สำคัญอีกก็คือได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ตลอดทั้งปี 2567 เลยเนาะ รวมถึงได้เจอนะคะ คนไข้ที่น่ารัก ญาติคนไข้ที่น่ารักในทุกๆบ้าน ต้องบอกว่า 100% เลยที่เจอคือทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วมุกมองคนไข้นะคะ หรือว่าญาติคนไข้ของมุกทุกท่านนะคะ เหมือนเป็นอาจารย์ เพราะว่า ด้วยวัยของมุกเองนะคะ ได้ไปเจอกับ ผู้สูงอายุนะคะ ในหลายท่านเนาะ อายุที่ 60 ขึ้น 70 80 90 ที่สำคัญ 90 80 90 เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ท่านจะมีสตอรี่ชีวิตที่ น่าฟังมากๆเลยนะคะ การดำเนินชีวิตของคนเราไม่ได้ง่ายเลยนั่นเองนะคะ ทำให้มุกได้เอา สิ่งที่ท่านนะคะ ได้เล่าให้ฟังเนี่ยมาปรับใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะคะ ทำให้มุกได้มองโลกนะคะ กว้างขวางมากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ได้นำมาใช้ในครอบครัวของมุกด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เรานะคะเป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนก็จะเป็นคนที่น่ารักกับเรานั่นเองนะคะ ก็สิ่งที่มุกได้เจอทั้งหมดนะคะ มุกเชื่อว่าเป็นพรหมลิขิตนะคะ เป็นโชคชะตานะคะ ที่ทำให้เราได้นำพาเนี่ยมาเจอกันนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นบุญสัมพันธ์กันเนาะ ซึ่งมุกมีความสุขทุกครั้งเลยนะคะ ที่ได้เจอไม่ว่าจะเป็นคนไข้ญาติคนไข้หรือคนอื่นๆ บุคคลอื่นนะ ที่ได้เจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางโซเชียลนั่นเองเนาะ ก็คือทางช่องแดงของมุกเองนะคะ หรือว่าช่องฟ้าของมุกเองนะคะ ต่อๆนะคะ ที่ได้พูดคุยกันถึงแม้จะไม่เคย เห็นหน้ากันแบบจริงๆเป็น face to face นะ ได้ติดต่อกันผ่านสื่อ มุกก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นใจนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ ที่ได้ให้คำปรึกษากับหลายๆท่านเลยนะคะ หรือว่าได้กำลังใจกับหลายๆท่านเช่นกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครได้มาเจอคลิปนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถือว่าเราได้มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ เหมือนโชคชะตานำพาให้ท่านได้มาเจอคลิปของมุกนะคะ แล้วก็ได้มาพูดคุยกันเนาะ ดังนั้นนะคะ ในปี 2568 นี้นะคะ มุกก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวของทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขตลอดทั้งปีนั่นเองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ไร้อุปสรรคตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ ถ้าใครขาดเงินก็ขอให้ได้เงิน ขาดทองขอให้ได้ทองนะคะ ขอให้ทุกบ้านมีแต่ความร่ำรวยนะคะ รวยเงินทอง รวยความสุขนะคะ อุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านนั่นเองนะคะหวังว่าปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่ความโชคดีนะคะ ในทุกๆด้านเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะมีเรื่องที่จะปรึกษาเนาะเกี่ยวกับกายภาพนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นั่นเองนะคะมุกก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ กับทุกๆท่านเลยนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย โชคดีนะคะ ปี 68 นี้จะตั้งใจทำคลิปให้เยอะๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมาไลฟ์สดคุยกับทุกๆท่านด้วยนะคะ บ๊ายบาย